เตาขนมครกเวลาทําจะต้องใส่แผ่นกระจายความร้อนไหมอ่านี่นครับอันนี้คือเป็นแผ่นกระจายความร้อนนะครับนะเวลาทำคกเนี่ยเราจะใส่ก็ได้นะครับหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับนะถ้าใส่มันก็ดีครับมันก็จะช่วยให้ความร้อนเนี่ยมันกระจายไปทถึงเบ้าขนมคกมันก็จะทำขนมคกเราสุกสม่าเสมอนะครับนะแต่ว่า การที่ไสแผ่นกรจาความร้อนเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าคือพวกานะครับจะสุกสม่าเสมอทุกครั้งนะครับนะมันก็ขึ้นอยู่กับการเขย่าแป้งเราครับการเขย่าแป้งของเราเนี่ยแป้งของเราเนี่ยมันมีความหนาความบางไม่เท่ากันครับมันก็ทำให้เราสุกไม่สม่าเสมอเช่นกันครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแผ่นกระจายความร้อนเดียวนะมันต้องสําคัญคือมันขึ้นอยู่กับการเขย่าแป้งการหย่อนแป้งด้วยถ้าหย่อนแป้งหย่าแป้ง ความหนาความบางเท่ากันสำคบก็จะถุกไม่สม่ำเสมออ่าไม่สม่ำเสมอใช่ไมครับไม่ใช่ว่าฝ<ม>ส่ยผหนความาแล้วพวกสำคกเราจะถุกสม่ำเสมอไปทั้าเธอครับนะเพราะนั้นคือสาคัญเลยคือก็ต้องดูที่การแส่ปลงเราด้วยถ้าใส่เนี่ยมันก็ดีมันก็ช่วยทําให้ความร้อนมันถึถงแต่ถ้าไม่ใส่มันก็ดีมันก็ทําให้เราคุมไฟได้ง่ายขึ้นนะครับนะอ่ะอันนี้ดูดยยังครับนะว่าแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ท่านเพื่อนนะ